สวัสดีครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าเช่นเคย ตอนนี้ก็อาจจะเป็นตอนที่ทันสมัยขึ้นมานิดนึง นะไม่เก๋าเหมือนเหมือนชื่อนะครับ ก็คือการใช้เทคโนโลยี Chat GPT ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮากันมากนะครับ ก็เราก็จะเอามาประยุกต์ใช้ก็คือจะเราจะใช้ Chat GPT Microsoft Word Microsoft PowerPoint และก็สุดท้ายเรามาจบที่ ClassPointAI ในการสร้างแบบสอบถามกัน ดูสิเราจะมาประยุกต์ใช้กันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเราก็ไปเข้าของ Google ก่อนนะ เข้าเว็บไซต์ Google ก่อนนะครับ แล้วเราก็ search หาคำว่าอะไร Chat GPT นี่คลิกเลย เสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาให้เราคลิกที่เนี่ย open A I dot com นะครับ เราคลิกเข้าไป เราคลิกเข้าไปเสร็จแล้วรอสักครู่ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานเนี่ย เราต้องคลิกที่ Sign up เข้าไปสมัครก่อน ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์นะ รายละเอียด Gmail วันเดือนปีเกิดนะครับ พอสมัครเสร็จเรียบร้อย เราก็ค่อยมาล็อกอินเข้าไปนะล็อกอินเข้าไปหรือคลิกที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ Try Chat GPT เราคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Login เราก็เลือกนะผมคลิกเลือกในตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ Continue with Google ใช้ Gmail เอาสมัครเอา เราเลือก Gmail ที่เราสมัครไว้แล้ว พิมพ์รหัสผ่าน เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเข้าสู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีตัวอย่างให้ example ตัวอย่างคำสั่งให้เป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย เป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย แล้วก็มีชื่อเราที่เราสมัครเรียบร้อยก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าอัพอัปเกรดก็เสียเงินหน่อยนะครับ นี่เราเข้ามาตรงนี้ แล้วก็จะมีช่อง New Chat ตอนนี้ผมลบออกไปหมดละนะครับ เราก็คลิกที่ New Chat ก็ได้ หรือกรอกตรงนี้เลยก็จะขึ้น New Chat มาให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราทำเคยทำไว้หลาย ๆ ครั้งก็จะมีข้อความอย่างนี้ อันนี้เราทำผมจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษเนาะ เราจะใช้ภาษาไทย ใครอยากจะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ ก็พิมพ์ภาษาไทยแล้วเข้า Google Translate แล้วก็แปลภาษาอังกฤษแล้วก็มาใช้ นี่ผมจะใช้คำสั่งภาษาไทยง่าย ๆ นะครับ ผมต้องการที่จะสอน สอนนักเรียนทราบเทคนิคการขาย สินค้า ออนไลน์อ่าเราบอกเราอย่างเนี้ยเราจะเอาเนื้อหานี้ไปสอน เทคนิคการขายสินค้าออนไลน์ เรากด enter เออก็จะขึ้นมาให้หรือเปล่านะการขายสินค้าออนไลน์ โอเคขึ้นมาปุ๊บน่า นะ ก็ไม่ไม่ใช่ ไม่ดีนะนะภาษาไทยก็ได้นะไม่จำเป็นต้องภาษาอังกฤษเลย นะครับ ก็ขึ้นมาว่าการขายสินค้าออนไลน์หนึ่งกำหนดเป้าหมายสองสร้างเว็บไซต์อย่างมืออาชีพ แต่เรา ถามแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะครับถามแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวลองดู สามก็จะขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราบอกพอแล้วเราก็คลิกที่ stop generate นะแต่นี่เห็นไหมมันจะค้างตรงนี้ แล้วจะขึ้นชื่อมาให้นะถ้าเราบอกถ้าต้องการให้เพิ่มเติมเราก็คลิกที่ continue generating นะเราคลิก continue ก็จะเพิ่มขึ้นมาให้ นะ เดี๋ยวเรารอสักครู่ generate นะก็จะเพิ่มมาให้เรา นะครับ แต่ถ้าเราบอกเดี๋ยวเอาสี่ข้อก็พอเนาะเราก็เราก็คลิกที่ stop generate ได้นะครับ ห้าอ่า ปึ๊บอ่าเห็นไหม เกี่ยวข้องโอเค อ่าสมมติเราได้แล้วนะสมมติเราได้แล้วเราบอกเอาห้าข้อก็ได้นะครับ stop นะเดี๋ยวเรา stop เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีที่ผมทำไปแล้วนะครับ ผมบอกเอา stop ก็แล้วกันเนาะเอา stop เอาแค่ห้าข้อพอแต่เดี๋ยวผมจะจะเอาชุด ชุดและข้อมูลที่ผมทำไปแล้วก็แล้วกันนะครับหรือถ้าเราจะเอาชุดนี้ก็ได้นะเราก็พิมพ์อ่าเราก็ทำการอะไร copy นะครับ copy นะคัดลอกไปวางใน Microsoft Word นะ ไปวางใน Microsoft Word เอาไปวางไว้ก่อนเนาะนะครับ อ่า อ่าผมสมมติผมทำไว้แล้วก็แล้วกันนะครับผมใช้อันเก่าก็ได้ อ่าผมก็มานะเทคนิคการขายออนไลน์ที่ประสบผลสำเร็จอ่านี่ผมใช้ข้อมูลเดิมก็แล้วกันนะครับ แล้วตรงตรง Chat จี พี ที ตรงนี้ นะเราก็ไปใส่เอาออกก็ได้นะครับหรือถ้าเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งก็ได้นะ นะครับลบทิ้งไม่เอาละหรือแล้วเราก็ไปใส่เอาออกก่อน นะใส่เอาออกไปนะครับ แล้วก็ใส่เอาออกจาก Google ด้วย เนาะออกจากระบบจาก Google ด้วยก็ได้นะครับเสร็จละ ในส่วนนี้เราก็กลับมาที่ Microsoft Word สมมติเราก็มาวางไว้ เราก็เอาตัวนี้แหละไปทำ PowerPoint นะก็หัวข้อไป นะก็ไปที่เอาสมมติเอาหัวข้อละหัวข้อละสไลด์สมมติหัวข้อละสไลด์เนาะเราก็ก๊อปไปทีละสไลด์ ผมก็ก๊อปไปวางละเพื่อความรวดเร็วเนาะ เข้าสู่โปรแกรม PowerPoint นะครับ เราเอาใหม่เลยเนาะ อพอมาหน้านี้เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็ เปลี่ยนรูปแบบทีนี้ที่เราจะใช้ เราวางใน Microsoft Word แล้วนะ ต่อไปเป็น PowerPoint ใช่ไหมครับ เราก็จะมาวางในวางใน PowerPoint เราก็เปลี่ยน Layout เป็นแบบอะไร โครงร่างให้เป็นแบบ blank ก็คือว่าเป็นเป็นแบบนี้ดีกว่า Title and Content เนาะ Title and Content เราก็คลิก เราเลือก Title and Content โอเค อ่า เราก็ไปเอาข้อนี้มาก่อนเนาะ หัวข้อ เทคนิคการขายออนไลน์ที่ประสบผลสำเร็จ เราก็วางลงไป paste วางลงไป ใส่สี หน่อย ครับ อ่าใส่สีนั่นแหละโอเค แล้วเราก็ข้อหนึ่งใช่ไหม กรอบข้อหนึ่งไป ไปวางไว้ วางเสร็จแล้วก็ทำนี่นิดหน่อยนะ อืม เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรให้ตัวใหญ่ชัดขึ้น โอเค เสร็จแล้ว อันนี้คือสไลด์แล้วก็คลิกขวา duplicate นะทำซ้ำ นะเราก็ไปเอาข้อสองมา ข้อสอง ก็ซ้ำไป ปึ๊บอ่าเดี๋ยวตรงนี้เพิ่มข้อหนึ่งไปก็ได้นะครับ เลขหนึ่งไป อันนี้ก็เลขสอง ครับโอเค ไปก็ duplicate อีก ไปเอาข้อสามมา copy paste แบบตัวนี้จะได้จำค่าเดิมไว้นะครับ อ่า ต่อไป duplicate ข้อสี่ เอามา สีว่างไปโอเค ไม่เอาโอเคเมื่อกี้เราทำสั้นไป อ่าแล้วก็เราก็เซฟเก็บไว้นะครับ ผมเก็บไว้ใน ในหน้าเดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเราได้นะจาก Chat GPT ได้เนื้อหามาแล้ว เรามาเก็บไว้ใน Microsoft Word แล้วเอาข้อมูลจาก Microsoft Word ละมาวางไว้ใน ใน PowerPoint อืม ต่อไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้ ClassPoint เอ ไอ ในการออกแบบ ออกแบบอะไร ข้อสอบนะครับออกแบบคำถามนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ก็แล้วกันเอาข้อสุดท้าย เราคลิกที่หน้าไหนก็จะออกข้อสอบ เราจะออกออกอ่าสไลด์ละหน้าสไลด์ละกี่ข้อก็ได้นะครับ อันนี้เราเอาสไลด์นี้ก็แล้วกัน แต่ที่แต่ทั้งนี้เราต้องต้องติดตั้ง Ignore ClassPoint หรือ ClassPoint ก่อนนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือพวกนี้อยู่เนาะอ่าแต่เราจะไม่ใช้เครื่องมือพวกนี้แต่จะมีตรงนี้อีก แต่ในนั้นสำรวจว่าเวอร์ชั่นของเรานะครับ คลิกตรงนี้นะคลิกที่ชื่อตรงนี้จะต้องเป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์สี่ห้า นะครับโอเค เมื่อเราได้แล้วถ้าใครยังไม่มีก็ติดต่อ ClassPoint ได้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้หรือ เอฟ ห้า ก็ได้นะ Slide Show หรือ เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ ตัวนี้เราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะถ้าเรามี ClassPoint มันก็ขึ้นรหัสตัวนี้มาให้นะครับ แล้วพร้อมทั้งเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างตัวนี้อ่าตัวเครื่องมือตัวนี้จะมีเพิ่มมาตัวนี้คือ เอ ไอ เห็นไหมครับ เอ ไอ Quiz นะ เอ ไอ Quiz ก็คลิกขึ้นมา คลิกที่ตัวเลือกนะครับเนี่ยตัวเลือกก็จะเอาแบบไหน จะเอาทั้ง สาม แบบเลยไหม จะแบบ multiple choice fill in the blank เติมคำไหม หรือจะ short answer ก็คือคำถามสั้นๆเราบอกให้ออกแบบทั้ง สาม อันเลยนะ หรือถ้าเราเอาอย่างเดียวเราก็เอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะครับ หรือถ้าจะเพิ่มก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวคำถามเราจะดูนะอพอเราเลือกเสร็จแล้วตรงนี้เราก็คลิกนะบริเวณแล้วก็คลิกสร้างคำถามครับอ่านสไลด์ของคุณก็อ่านสไลด์ที่เราเปิดอยู่นะครับปึ๊บก็รอสักครู่นะครับ และอ่านเป็นภาษาไทย นี่ข้อที่หนึ่งอ่าทำไมเราจึงควรใช้เครื่องมือการตลาดออนไลน์เออก็ขึ้น choice มาเลยสี่ choice นะตรวจสอบคำตอบสิถูกไหมอ่าก็จะขึ้นมาให้เพื่อเพิ่มยอดขายนะครับอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรวจสอบ บันทึกเป็นสไลด์ พอเราบันทึกเป็นสไลด์ปุ๊บก็จะมาอยู่ในสไลด์ของเราตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ก็จะมาอยู่สไลด์ตรงนี้อ่าเสร็จแล้วสร้างสร้างอีกข้อไหมอันนี้มีหนึ่งข้อ สร้างอีกสิอืมอืมปึ๊บอ่าเห็นไหมเครื่องมือใดโอเค ที่เราได้โอ้นะตรวจสอบคำตรวจสอบคำตอบก็ได้นะครับอืมบันทึกเป็นสไลด์อ่าจะสร้างอีกไหมเอาสร้างอีกเอาเอาสไลด์เดียวเนี่ยสร้างหลายๆข้ออ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรละแบบ short answer ละนะครับ แบบให้อธิบายนะครับบันทึกเป็นสไลด์ก็ได้นะครับอ่าไปตรวจสอบคำตอบได้ไหม อ่าเห็นไหมเสร็จอ่าพอแล้วเนาะสร้างจะสร้างอีกกี่อันก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไป บันทึกเป็นสไลด์เห็นไหมครับ อ่าสไลด์เราก็เลื่อนตรงนี้เอา ปึ๊บนะ อ่าเลื่อนตรงนี้ เราก็เอาเนี้ยไปถามไปถามนักเรียนได้เลยนะครับ ไปถามนักเรียนได้เลยขณะนั้นเลยไม่ต้องไป นั่นเลยนะครับ แต่ถ้าเวลาเราทำจริง ๆ เราควรจะทำก่อนที่ไปนำเสนอ เพราะเราจะได้เพราะนั้นเดี๋ยวนักเรียนจะเห็นคำตอบนี้นะครับ เราต้องไปลบคำตอบ แล้วก็ไปสร้างปุ่ม multiple choice อะไรออกมานะอันนี้ก็คือการใช้ ClassPointAI Quiz ในการสร้างคำถามอย่างง่าย ๆ เลย เห็นไหมครับ น่าสนใจไหมลองดูลองดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวชมคลิปต่อไปเด็ดๆนะครับ สวัสดีครับ